เราไปดูปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวกันบ้างนะคะ
ครับ
ปีนี้รายงานรุนแรงที่สุดในรอบ 6 ปี ก่อนหน้านี้ปี 53 เราเคยเห็นนะคะ ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 60% ทั้งสองท่าน
ครับ
มาปีนี้พุ่งขึ้นไปสูงถึง 80% แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นผลกระทบมาจากปรากฏการณ์เอลนิโญนั่นเอง แล้วพื้นที่ล่าสุดที่นักดำน้ำเขาลงพื้นที่ไปดูก็คือที่เกาะมันในแล้วก็เกาะแสมสารตรงอ่าวไทยฝั่งตะวันออกนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ต้องเร่งกันนะคะ ช่วยกันเตือนเพราะว่าทางการก็แจ้งมานะคะ บอกว่าต้องช่วยกันระมัดระวังกันหน่อย ใครที่เป็นชาวประมงในพื้นที่หรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวนักประดาน้ำเองก็ห้ามไปทำลายปะการังด้วยนะคะ
ครับ
มีข้อมูลจากองค์การวิทยาศาสตร์ระหว่างประเทศที่คาดการณ์นะคะว่าแนวโน้มปะการังฟอกขาวนั้นมีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นไปอีกค่ะ โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนจนถึงพฤษภาคมของปีนี้ ผลการสำรวจที่นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลและเครือข่ายอาสาสมัครพบปะการังฟอกขาว เขาเริ่มเห็นครั้งแรกก็คือเดือนมีนาคม ตรงเกาะทะลุจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พอถัดมาเดือนเมษายนเจออีกค่ะ ที่บริเวณอ่าวไทย ตรงหมู่เกาะอ่างทอง แล้วก็เริ่มพบที่ฝั่งอันดามันบริเวณเกาะราชาใหญ่จังหวัดภูเก็ต คือเริ่มเห็นมีปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆในหลายพื้นที่เลย
ใช่ครับและถ้าไปดูนะครับในช่วงประมาณสักปลายเดือนเมษายนถึงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับอันนี้ไปพบอีกหนึ่งจุดจากอ่าวไทยนะครับก็ขยายไปที่อันดามันตอนใต้แถวแถวตอนเหนือของเกาะตะรุเตานะครับจังหวัดสตูลแล้วก็ล่าสุดนะครับอย่างที่คุณธนิการเล่าให้ฟังนะครับก็ไปเกิดที่เกาะมันในแล้วก็เกาะแสมสารคือถ้าดูการภาพรวมทั้งปีนี้นะครับจะเห็นเลยนะครับว่าปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวเนี่ยขยายวงกว้างมากขึ้นนะครับเกิดทั้งที่อ่าวไทยทั้งที่ทะเลอันดามันบางพื้นที่ก็มีความรุนแรงนะครับมากกว่า 80% ปีนี้พบแล้วถึง 81 จุดนะครับก็เป็นการฟอกขาวระดับวิกฤตหรือว่าสีแดงถึง 33 จุดแล้วก็เป็นระดับรุนแรงนะครับหรือว่าสีเหลืองถึง 48 จุดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลกระทบนะครับมาจากปรากฏการณ์เอลนิโญและก็ภาวะโลกร้อนด้วยนะครับ
ค่ะก่อนหน้านี้อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็เคยถึงขั้นประกาศปิด 7 เกาะไปแล้วนะคะในหลายพื้นที่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นที่ระยองหรือว่าที่ภูเก็ตก็ตามทีแล้วก็ต้องขอความร่วมมืออย่างที่บอกกันไปชาวประมงนะคะก็ห้ามไปจับปลาแล้วก็ห้ามไปทำลายเหยียบย่ำปะการังด้วยใครฝ่าฝืนนี่มีโทษทั้งจำคุกหรือว่าอาจจะโดนปรับก็ได้เหมือนกัน